สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ นี่อยู่ผมเนทอโต้นะครับ เป็นไงวันนี้ผมจัดให้แล้ว ผมบอกเลยว่า Toyota Altis ผมมีเยอะนะ เอาจริงอ่ะผมมีสองสามคันนะครับที่เป็นตัวแบบ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาไล่ generation นะครับ แต่ว่ามันมีไม่ครบหรอกนะครับ แต่ว่าที่มันจอดอยู่ที่บริษัทตอนนี้นะครับ มันก็มี 3 โฉมให้เลือก นะครับ ก็มี 3 คันนะครับ มี 2 คันเป็นรุ่นพิเศษนะครับ แล้วก็อีก 1 คันเป็นรุ่นแบบ normal ปกตินะครับ ใครสนใจ Toyota Altis นะครับ ก็ต้องชมคลิปนี้เลยนะครับนะ ใครสนใจอยากได้รถมือสองสวยๆนะ คุณภาพ จัด คุณภาพดีนะครับ ก็ติดตามกันได้เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายรุ่นย่อยก่อน คันนี้นะครับ ซ้ายสุดคือ Toyota Altis 1.8 TRD Sportivo นะครับ ปี 2013 ปี 13 TRD นะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะครับ 249 คันนี้นะครับ Toyota Altis 1.6 รุ่น G นะครับเป็นตัวก่อน Minor Change ปัจจุบันนะครับ คันนี้ปี 17 นะครับ ราคา 419 นะครับ ส่วนคันนี้นะ เข้ามาใหม่ล่าสุดก็คือ 1.8 GR Sport เป็นปี 2022 เลย คันนี้ 1.8 GR Sport ไมล์40,000 ไมล์40,000 ปี 22 นะครับ ออปชั่นเยอะ คือทั้ง 3 คันเป็นตัวเบนซินล้วนหมดเลยนะครับ ไม่รถไม่เคยมีติดแก๊สนะครับ เป็นรถเดิมๆ สวยๆ นะครับนะ เดี๋ยวให้ดูคันแรกนะ คันแรก Altis TRD คันนี้เป็น TRD นะ รถบ้าน เอ้ยไม่ใช่รถบ้าน ก็คือเป็นรถป้ายแดงมือเดียวมาเลย เอกสารครบคันนี้นะ รุ่นคือ 1.8 TRD Sportivo นะครับนะก็จะเห็นได้เลยว่ารุ่นนี้จะมีชุดแต่งรอบคัน นะ แล้วก็ไฟที่เป็นเหยี่ยวนะ ชุดแต่งรอบคันนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีเทานะครับ ล้อแม็กจะเป็น TRD นะ ล้อแม็กจะเป็น TRD นะครับ คันนี้เลขไมล์219,000 กิโลนะครับ เราขายไมล์แท้เนาะ สติกเกอร์ด้านข้างอยู่ครบนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับ ติดฟิล์มรอบคันมาเบอร์ 60 นะครับ นะใครต้องการตัวรถแบบนี้นะ คือคันนี้เป็นรุ่นพิเศษจริง เป็นรุ่นพิเศษจริงๆนะดูนะ แล้วขออภัยนะวันนี้ถ้าแสงน้อยต้องขออภัยนะ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ นะด้านท้ายก็จะมีชุดแต่งมาให้นะครับ จริงๆมีชุดแต่งมาทั้งคันเลยนะเป็นชุดแต่งแท้นะครับ TRD Sportivo จากศูนย์ Toyota ป้ายแดงมานะครับ ไฟท้ายก็เป็น LED 2 ฝั่ง Diffuser กันชน สปอยเลอร์ดูนะครับ ครบๆคันนี้นะครับ ต้องบอกว่ารถเนียนจริง รถเนียนจริงดูโลโก้ TRD อยู่ครบนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวคันนี้ 249,000 บาท 249 เท่านั้น 249 เท่านั้น ภายในของ TRD นะครับ ก็จะมีการตกแต่งตัวเบาะแล้วก็ลูกเล่นมาให้นิดหน่อย นะครับ อันนี้คือออกห้างมาเลยนะครับ พวงมาลัยจะเป็นก้านตัด เขาเรียกพวงมาลัยก้านตัดนะครับ แบบนี้ เป็นพวงมาลัยก้านตัดนะครับ และเกียร์คันนี้เป็น CVT แล้วนะครับ หน้าจอวิทยุเป็นของ TRD Sport นะ แล้วก็ดูตัวเบาะ นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะปักคำว่า TRD มานะครับ เป็นผ้าสลับกับตัวหนังนะครับ ปักคำว่า TRD มานะครับ ตัวเบาะเราไม่ได้บิ้วเลยนะ รถเราซื้อมาแบบนี้ นะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ เป็นเบาะดำเดินด้ายแดง คันนี้ 249 ครับ คันที่ 2 49 ครับ TRD Sport นะครับส่วนคันที่2นะครับเป็นตัวปี 17โฉมนี้ผลิตตั้งแต่ปลายปี 16 ถึงปี 18 นะครับนะคันนี้ได้สีขาวเครื่องยนต์ 1.6 รุ่น G เครื่องยนต์ 1.6 รุ่น G นะครับกระจังหน้า minor change เป็นโครเมียมแล้วนะเห็นความต่างไหมครับตั้งแต่ไฟหน้าและตัวกระจัง นะครับอันนี้ตัวรุ่นพ่ออันนี้รุ่นกลาง นะครับเป็น LED แบบ bi-beam นะตัวกระจังเป็นโครเมียม นะครับสีขาว นะครับสวยๆแล้วดูล้อแม็ก ล้อแม็กเป็น two-tone นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแต่ว่าคันนี้ นะครับก็จะได้เป็นรถแบบทรงแบบ clean clean นิดนึงภายในมันเป็นสีเบจ ภายในมันเป็นสีเบจนะครับนะ 1.6 รุ่น G นะ 1.6 รุ่น G นะครับดูด้านท้ายเป็นไงสวยไหมเงาไหม นะคันนี้ราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ419นะครับจริงๆเราจะจัดโปรโมชั่นแหละแต่เรามาทำรีวิวรวมไว้ก่อน ครับไฟท้ายเป็น LED เป็น LED คาดหลังก็เป็นโครเมียมนะครับโลโก้ 1.6 ตัว G อยู่ครบนะครับนะภายในเป็นสีเบจ ภายในเป็นสีเบจนะรถไม่ใช่แท็กซี่นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับภายในที่เป็นสีเบจเพราะว่า ต้องเน้นในห้องโดยสารเนี่ยดูโปร่งดูกว้างนะครับ นะแล้วก็ดูสบายนะครับตัวเบาะเป็นโทนสีเบจหมดเลย ตัวเบาะเป็นโทนสีเบจหมดเลย นะครับสวยๆเนียนๆ นะครับนะอัลติสสองโฉมนี้ไม่มีที่เท้าแขนนะแต่มันจะไปมีในรุ่นพี่สุดนะเฮ้ยรุ่นเล็กสุดนะรุ่นที่ออกมาล่าสุดนะครับคันนี้ภายในก็ minor change หมด นะครับมาพร้อมปุ่ม push start นะครับแล้วก็ช่องแอร์ที่เป็นแบบกลมๆตรงนี้นะที่เป็นกลมๆนะปุ่ม push start ตัวปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับหนัง3ก้านคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 161,906 กิโลนะครับหน้าจอวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับระบบแอร์เป็น manual ระบบแอร์เป็น manual นะครับแล้วก็ เกียร์เป็นอัตโนมัติ CVT 7 speed นะครับสำหรับคันนี้คือ 1.6 รุ่น G นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถไซส์กลางนะแต่ประหยัดน้ำมัน แต่ประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่ามันมีตัวโหมด Eco Mode ของมันในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับ Altis นะครับก็เห็นความต่างนะปี 13 ปี 17 มีความต่างเกิดขึ้นนะครับทั้งตัว body แล้วแต่ความกว้างกับความยาวเหมือนเดิม นะครับมันก็จะมีสันมีโค้งมนมาให้เรียบร้อยนะครับนะ ก็ตามปีเลยแล้วพอมาดูคันสุดท้าย คันสุดท้ายหล่อแบบหล่อจัด นะครับทั้ง 3 คันเป็นเครื่องยนต์เบนซินหมดเลยนะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินทั้งหมดนะครับไม่มีรถติดแก๊สนะครับคันนี้คือรุ่นพิเศษนะครับป้ายแดง1ล้านต้นๆนะครับ 1.8 GR Sport 1.8 GR Sport นะครับแล้วเรามีไฮบริดอีกคันนึงเป็นสีดำนั่นเองนะถ้าใครเคยติดตามในช่องก็จะมีคลิปที่ลงไปแล้วเนาะคันนี้คือ 1.8 GR Sport นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าด้านหน้าเนี่ย minor change หมดเลยนะเมื่อกี้เป็นคู่นู้นใช่ไหมแล้วอันนี้เป็นคู่นี้ นะเป็นรอยต่อนะดูความสวยตั้งแต่ไฟหน้า กันชนหน้า นะสเกิร์ตทุกอย่างโคตรสวยจริง คันนี้ได้เป็นสีดำคือ minor change หมดปี 2022 ดูไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับเป็น LED ลูกแก้วนะครับไฟ daytime running light นะครับ มีให้ครบแล้วก็ตัวกระจังที่เป็นโครเมียม นะครับตัดด้วยสีดำนะโลโก้ที่เป็น 3D แบบนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้มีตัวเรดาร์มี Adaptive Cruise Control มี Lane Keep ล็อกความเร็วตามคันข้างหน้ามีให้หมดนะคันนี้นะ แล้วก็กันชน minor change ใหม่หมดพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ และที่สำคัญดูล้อแม็ก ล้อแม็กโคตรสวย เป็น two-tone นะครับ ปัดหน้าเงาแม็กได้เป็นขอบ 17 แม็กได้เป็นขอบ 17 นะครับ แต่ว่าเพิ่มความกว้างของตัวยางขึ้นมา ปกติล้อจะเป็น 215 45 R17 แต่คันนี้เป็นใช้ยาง 225 45 R17 นะครับ เพราะว่าคันนี้ช่วงล่างก็ถูกปรับเซตมาใหม่นะครับ ให้เป็นสไตล์ GR Sport นะครับ ล้อกว้างขึ้นนะครับ หน้าสัมผัสยางเยอะขึ้นนะครับ รถเกาะถนนมากขึ้นนั่นเอง เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ แล้วช่วงล่างของ GR Sport ก็เป็นของตัว มากับตัว MacPherson strut นะครับ แล้วก็เป็นเหล็กกันโคลงนะหน้าหลังเลยนะพร้อมคอยล์สปริงนั่นเอง นะครับ คันนี้ก็จะมีสเกิร์ตติดรถมาเลยรอบคันนะครับ หน้ากลางหลังนะดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรกมาเป็น4ล้อแบบนี้ ดิสเบรกมาเป็น4ล้อนะครับ ใครอยากได้รถตัวท็อปๆสวยๆนะครับ ดูคลิปนี้เลยนะ 1.8 GR Sport ครับ แล้วดูไฟท้ายเป็นไง เนียนกริบ 1.8 GR Sport Corolla Altis เซนเซอร์ถอย 2 จุด นะครับ พร้อมกล้องมองหลังนะครับ รีโมทนี่เปิดฝาท้ายได้ทำอะไรได้หมดเลยนะครับ diffuser ด้านล่างเป็นสีดำด้าน นะครับ โลโก้ GR Sport อยู่ครบ GR Sport เนี่ยคือมันเป็นรถเป็นรุ่นที่มีชุดแต่ง เป็นรุ่นที่มีชุดแต่งเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ Fortuner นะครับนะรถอันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับดำเงาแวบปี 22 ได้อะไรนะ warranty ศูนย์อยู่ครบหมดนะครับ warranty ศูนย์อยู่ครบหมดนะครับ5 ปี150,000นะแล้วคันนี้เลขไมล์40,000เอง ไมล์44,000กิโล นะดูความสปอร์ตดูภายในเขาตัวเบาะเป็นโทนสีดำนะครับ เดินด้ายสีแดง นะครับได้เห็นตรงปีกหมอนคู่หน้าปั๊บเป็นสีแดงหมดเลย นะครับ นะคันนี้มีม่านหลังนะแต่เป็นม่านหลัง manual นะครับเป็นม่านหลัง manual มาให้นะครับม่านหลังเป็น manual แบบนี้ นะครับมีม่านหลังมาให้มีที่เท้าแขนมาให้ปกติอัลติสจะไม่มีที่เท้าแขนนะครับ แต่ว่าโฉมนี้มี ที่เท้าแขน แล้วก็ถูกพัฒนาให้มีแอร์ด้านหลังให้อีก มีแอร์ด้านหลังให้อีกแอร์ตรงนั้นนะครับ แล้วก็โครงสร้างตัวรถนะครับ จริงๆไม่อยากดึงให้ดูเลย เพราะว่ายังไงมันเดิมอยู่แล้วรถปี 22 ดูแท็บ นะสวยปิ๊งเลยคันนี้ นะครับ ก็ 799 คันนี้ 799 นะครับ ผมไม่รู้ที่อื่นขายเท่าไหร่นะ แต่เขามีลดให้หรือเปล่า แต่ที่ผมมีลดผมขาย 799 ผมว่าราคา เวลาตั้งขายผมก็ตั้งขายจากราคาตามปกติ ผมก็เช็คตามเว็บไซต์ทุกอย่างนะแต่คันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเลขไมล์มันน้อยจริงนะ ไมล์44,000นะครับ แล้วดูภายในตรงมือเปิด เป็นดำแดง เป็นดำแดงแบบนี้ สวยมากเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาพร้อมด้านหลัง นะครับ มี wireless charge มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ รถปี 2022 นะครับ ตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ เหมือน Audi เลย เบาะเป็นทรงสปอร์ตแล้วเห็นอะไรไหมครับเขาปั๊มโลโก้ GR มาด้วย เขาปั๊มโลโก้ GR มานะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะ ปั๊มโลโก้ GR มานะครับ แล้วเบาะก็จะเป็นดำตัดแดงนะครับ เดินด้ายแดง ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT เบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮนะครับ มีโหมดการขับขี่ก็คือโหมดสปอร์ตให้นะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีน นะครับ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีตัว Heads Up Display มาให้ด้วย Heads Up Display นะครับ เป็นตัวที่สะท้อนเรือนไมล์ขึ้นกระจกนั่นเองนะครับนะไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ Paddle Shift นะ Lane Keep Cruise Control Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบไฟสูงเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับสำหรับ Altis 1.8 GR Sport นะครับ3คันวันนี้เป็นไงกันบ้างครับนะถ้าใครสนใจรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ ถ้าเกิดสนใจจะซื้อหรือสอบถามก็โทรเข้ามาตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้เลยนะ 062-640-7776 ครับ